มาดู 75 ตู้แอร์คันนี้กันครับ จะไปส่งพรุ่งนี้ที่หนองบัวลำภูครับอำเภอนากลางนาวังนี่แหละแถวๆนี้แหละนะครับ นี่ครับจะเดินทางกันแล้ว นี่ครับมาดูกันครับติดฟิล์ม60รอบคันเป็นยังไงโอ้โหมืดตึ๊ดตื้อเลยครับ มันจะสว่างหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงขึ้นไปดูกันหน่อยดินะครับ นี่ครับเฮ้ถังน้ำมันชอบดราม่ากันยังเลยตรงนี้ก็บอกไม้ทิ่มไม้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะใส่ กาดให้ลูกค้าเอา ขึ้นไปดูกันหน่อย ติดฟิล์มแล้วเป็นไง อ้าว ด้านนอกรถมืดแต่ขึ้นมานี่ไม่มืดเว้ย แจ๋วเลยอ่ะ สตาร์ทฟังเสียงดิ โอ้ยร้อน ยังไม่เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์แล้ว นี่ ไปตู้แอร์เข้ามาป้าบ นี่แอร์กำลังเย็นแล้วทีนี้ นี่ปรับช่องแอร์ครับ มี6ช่องครับ นี่ช่องแอร์6ช่อง นี่ แอร์เย็นแล้วครับเย็นเร็วด้วยนี่ครับ โลโว่75แรงม้าตู้แอร์คันนี้ก็จะเดินทางแล้วครับ เมื่อวานไปส่ง50ที่นครสวรรค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งที่หนองบัวลำภูเรานี่แหละครับหากินใกล้บ้านหน่อยครับรอบนี้ นี่ ครับ ขึ้นลงห่างนี่มัน ง่ายมากเลยครับ นี่ครับ ขึ้นลงแบบเร่งด่วนตรงนี้เลย นี่ครับบรรยากาศในห้องโดยสารครับแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยครับ